สวัสดีครับผมเต่าครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับตัวผมนะครับตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีครับขับถ่ายยากท้องผูก แม่เขาได้ไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนึงครับมันเป็นดีท็อกครับ หน้าตามันก็อย่างนี้ครับมันชื่อไฟโตวี่ครับมัน ผลิตภัณฑ์มันก็จะเป็นซองเนี่ยครับ มันเป็นรสชาติกีวีนะครับทานง่ายมากแม่บอกว่าถ้าทานตัวเนี้ย มันจะทำให้ระบบขับถ่ายผมเนี่ยดีขึ้นขับถ่ายตรงเวลา ตัวตัวผมเองก็ไม่เชื่อหรอกครับ แล้วก็ได้ลองทานดูครับมัน ผมทานไปสักระยะหนึ่งสักวันสองวันเนี่ยเห็นผลเลยครับ ผมได้ขับถ่ายตรงเวลาขึ้นแต่ก่อนเนี่ยถ้าผมไม่ได้ขับถ่ายเนี่ยสิวผมจะขึ้นเต็มหน้าเลย แต่หลังจากทานไฟโตวี่ครับขับถ่ายตรงเวลาสิวผมก็หายครับ ระบบขับถ่ายผมก็ถ่ายตรงเวลาดีเป็นปกติครับท้องไม่ผูก ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ตาม ข้อมูลที่ให้ไว้ด้านล่างครับขอบคุณครับ